เอาละต้องฆ่าพวกมันสิบห้าตัว เวรกรรม โอเคผมเริ่มจากด้านซ้ายก่อน ไอ้นี่มันหลงฝูง หลงฝูงเหรอ ยังไงยังไงมึงมึงทำอะไร มึงหันหลังหันหลังเซตโกดิ หันหลังเซตโกนิดเดียวนี่ไงเออ เรียบร้อย นี่ไงเอ้ยเร็ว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 ลบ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  อะไร อืม เรียบร้อยโอเค จบ ขอเหอะ เรียบร้อย เหลือสาม ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่องTORGAMERครับ